นี่ครับ นี่เราจะไปหัวหินครับ
ข้าวครับกินข้าวแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับโบ๊ท
รถไฟฟ้าหัวลำโพง
รถไฟฟ้าบ้านป้ามึงสิ รถไฟครับเรานี้เราอยู่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ
เรามาถึงหัวหินแล้วนะครับ ดูดูจากป้ายครับ
ก่อนอื่นเราต้องไปหาที่พักก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มี
ที่พักก็มี
มีใช่ไหมแต่ว่า
ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์ทุย
ไปดูบ้านพักอยู่ผมบอกว่าบ้านพักเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวไปชมกัน
ที่เราพักกันที่หัวหินนะครับ เราโอ้โห กว่าจะได้กันมานี่ ต้องเดินหากันพักใหญ่ครับ บรรยากาศบ้านก็เนื้อที่กว้างครับ ดูจาก ปาร์ตี้สบายครับ นี้เดี๋ยวขอตัว เก็บของก่อนแล้วกัน
เออจริง ๆ วันนี้ก็จะเป็นอาหารเบาๆนะครับเป็นเป็นพวกสเต็กหมูสเต็กไก่ pork chop ต่างๆอ่าจะไปกินแกล้มเหล้าอะไรเงี้ยฮะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเป็นเอ่อจัดอาหารเป็นชุดใหญ่นะ
โอ้ยเพราะความซนของผมเองครับ อ้าว และนี่ไม่มีใครหาที่ช่วยให้ห้ามเลือดกันเลยเหรอ
เอ่อตอนนี้ก็อยู่ที่ หาดที่เขาตะเกียบนะครับเนี่ยข้างหลังจะ เป็นภูเขาโดดเด่นเลย อ่าเดินมาจากที่พักเราประมาณ ร้อยร้อยเมตร บรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะมีบิกินี่สีฟ้าตัวเล็กๆ ให้ดู
เนี่ยครับโป๊ต นี่คือเชฟของเรานะครับ ในการทำหมูย่าง สูตรเด็ดก็คือน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มทำโดยคุณปัดครับ ครับมีปาร์ตี้นิดหน่อยครับ ทุกอย่างส่วนผมอะนอนครับ
โอ้โห นี่ครับ ทะเลอ่ะ
แต่แต่ไปได้แค่ครึ่งอก
ใช่เพราะ อย่างว่านะมันน้ำไม่เป็น
พอแมทไม่ถึงนาที
แล้วถ่ายปัดนี่ปัดหน้าแดง เดี๋ยวลงเฟซมีปัญหา
อีกหนึ่งดอก
ไม่พูดพี่เลิฟพี่เลิฟพูดไปแล้ว โอเคครับพี่
โอเค
เฮ้ยยืนทำไมเนี่ย มึงไปแค้นที่อะไรกันมาเนี่ย
กูก็ไม่ได้แค้นกูอาจจะชนกินไอ้เหี้ยธรรมดากูนี่แหละ
จริงจังไป
คิวเอาเลยก็ได้นะ
เฮ้ย
เอาใครรับที
เอาหนึ่งเฮ้ย
แก้วชนกันก่อนหนึ่งสองสาม
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยห้ามน้ำหกนะเว้ย
น้ำหกไม่เอานะน้ำหกไม่เอา
เฮ้ยโอ้ไอ้ปัดก่อน
ยืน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 เลย คือเราจะแข่งกันสามในห้าเซตนะครับ
เซตเลยเหรอเซต
สามในห้าเซต
ทำนักกีฬาด้วย
ตอนนี้คุณปัดนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
แมตช์นี้ผมสู้เขาไม่ได้ ผมต้อง
ยอม
แล้วแมตช์หน้า
ยอมรับว่ามาร์ควางหมากพลาด
วางหมากพลาด
แมตช์หน้าพี่เลิฟพี่เลิฟพี่เลิฟแมตช์หน้าจะส่งใครมาดีกว่า
ทีมผมมี
อ่ะผมไม่ได้อยู่ทีมคุณ ผมตัวคนเดียวครับ ไม่มีเพื่อน เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะฮะท่านผู้ชม คือตอนเนี้ยมี คือตอนเนี้ยมีศึกแห่งศักดิ์ศรีอีกคู่หนึ่งนะฮะ คือเป็นคุณคิวที่ซึ่งแพ้คุณปัดไปนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาได้ไปส่งสารท้ารบกับคุณโป๊ส ซึ่งเป็นมือแรงอันดับนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเขาอ่ะจะจะมาขอ battle กันเพื่อจะไปเพื่อจะไป rematch กับคุณปัดอีกทีหนึ่ง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ
โอ้คิวช้ากว่าแล้ว คิวเสียไปแล้วครับโอ้โหป๊อนแม็กไปครึ่งแล้ว โอ้โหโอ้ย
ชูครับเล่นเลยชูครับชูครับ เอาโอ้เอาชนะ เสร็จแล้วต้องชูครับ เสร็จแล้วต้องชู
แก้วแก้ว
ผลสรุปนะครับก็คือคุณฮุกนะฮะไอ้คุณคิวนะฮะได้เข้ามาชิงกับคุณปัดอีกครั้งหนึ่งครับจะดูว่าเขาการ rematch ของเขาเนี่ยจะเป็นอีรอบเดิมหรือว่าจะทำให้เขาได้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับพักสักครู่ครับ
ก่อนอื่นโปรซ่อมก่อน
อ่าโอเคครับอ่าเริ่มชนกันเลยดีกว่าครับ อ่าเมื่อพร้อมแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม เอาพร้อมแล้วชูครับพร้อมแล้วชู
อ้าวแหม ตอนคุณตอนคุณถ่ายตอนสนุกสนานโอ้ยตอนตอนผมกินนี่คุณสนุกสนานมากเลย บันเทิง ครับ และคู่สุดท้ายของวูนี้ เฮ้ยอย่าทำพิธีกรดิเอาครับพิธีกร เอาแล้ววันนี้คู่บิ๊กแมตช์ ระหว่างบัวกับโบทเมื่อกี้คุณว่าไม่เคยเห็นคุณไม่เคยเห็นอันนี้มากกว่าระหว่าง คุณโบทกับคุณโบทครับ พิธีกร
ได้ได้แล้วมั้ง แก้วนู้นนะ
เอ้ยไอ้โบทเนี่ยจะเต็มที่แล้วล่ะ Two โอ้ ชุดไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ตอนนี้ยังไงยังไงใครใคร โชว์โชว์เอ้ย เห็นเห็นกันอยู่ครับว่าหลักฐานมันเป็นยังไงนะครับ โรเทส คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่คุณไม่เคยเห็นกันมาก่อนแน่นอน ระหว่างเติร์กกับไต้ครับโอ้
ก็ทั้งคู่ก็เอาแก้วประสานกันนะครับ อ่า หนึ่ง สองสามเอาแล้วครับโอ้โหตอนนี้คุณเติร์กครับนำแล้วครับหนึ่งศูนย์เอาแล้วครับมาแล้วโอ้โหเติร์กเติร์กสูบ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 โอ้โห
การชนะเนี่ยมันไม่มีผลครับมันเป็นมิตรภาพของเพื่อนครับ
แน่นอนครับ ชัยชนะไม่สำคัญ
อย่าเททิ้งอย่าเททิ้ง โอ้ย ชัดเจนชัดเจน
ก็วันนี้ว่า
คืออะไรเนี่ยคืออะไรคืออะไร
ปาดคอปาดคอ
ปาดคอตัวเอง
ปาดคอตัวเอง
เริ่ม มึงจุดประเด็น รู้เข้าใจผิด
ครับพบกับเช้าวันใหม่ครับวันนี้โอ้โห กำลังจะทอดไข่ครับพี่ไกด์กับปัทวีกำลังจะ ไปซื้อเดินทางไปซื้อ ไข่อุปกรณ์มาทอดตอนนี้ก็เป็นแผนกก่อไฟครับออยกับโบ๊ทครับนี่ครับเกือบจะสิบโมงแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเวลาที่ เตรียม ทำกิจกรรมต่อไปของวันนี้นะครับ
อ๋อเมื่อคืน บาเยิร์นชนะครับสองหนึ่ง
ก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบคิดขึ้นเองนะฮะคือไม่อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนชื่อว่า
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เอ่อชื่อเมนูว่าเอ่อ ไข่ราชาฟูมังกรทะยานฟ้าครับ ครับผม
นี่ครับกำลังเตรียมตัวรวมประชุม รวมประชุมจะ ออกทำภารกิจ อีกสักพักหนึ่งออกทำภารกิจตามจุดต่างๆของหัวหินนะครับ ก็กินติมก่อน หิวแล้ว
คนให้อาหารบ่อยเนี่ยมันมาเนี่ยให้ อ๋อเหรอ อร่อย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 มาก รสชาติ
ถ้าเป็นร้านน้ำตีนก็เป็นร้านน้ำตีนที่อร่อย น้ำน้ำตีนที่อร่อยที่สุดในโลก วัดวัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะมาไหว้พระหลวงปู่ทวดอ่า องค์ใหญ่มากนะฮะ
กินกระเทียม
นี่เป็นเมนูเมื่อเช้าเลยนี่นะ
ได้นี่ครับ
เออ เมนูเมื่อเช้าเลย
ตาแมน
ไม่เบื่อกันเลยวะกะเพรากับกระเทียม
พริกเผาพริกเผาอะไรก็มีเฮ้ย
เอางี้เออ เอางี้ดีกว่า
ตามใจพี่ไป สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ เรามีเกมใหม่มาเพิ่งได้มาจากตลาดน้ำ
ในคอม รูปในคอม
แล้วเป็นลูกเต๋าดื่ม ไอ้เฮียได้ซิปอีกแล้ว ไอ้มันกูว่ามันต้องรู้เทคนิคแน่เลย มึงขี้โกงไงปัด
หยิบแล้วจิบเลยอ่ะ
โอ้โห
กินอะไรกันหรอก
เห็นนะกินกับ
กินกับอะไรก็อร่อย อร่อย
พูดแม่งก็จะไม่รู้เรื่องแล้ว
มันโง่นะเทเลยแก้วเท
ดูก่อนนะ อมอมก่อน
โอ้
ลิ้นดุน
อร่อยป่ะอร่อยป่ะอร่อยป่ะ อร่อยป่ะ
อร่อยไอ้ถามก่อนไปคุยก่อน
อร่อยป่ะ
มีข้อแนะนำไหม
อย่าลอง อย่าลอง นี่ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีนะครับ วัน วันอาทิตย์ที่ ยี่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นคืนที่สองนะครับเป็น หมดแก้วต่อหน้ากล้องเลยดีกว่าครับเรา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 โชว์กันไปเลย ให้ให้ ให้รู้ให้รู้ไปเลย
ไม่เวลาเธอไม่อยู่ ทิ้งไว้นานๆก็แม่ใครลองมาเติม
ยุคแบบ ร้องแบบยุคเก่า
มันลดแล้วขึ้นแล่นบันได แต่ก็
อะไรละ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
แล้วทำไมคุณยังไม่ลุกอีกเนี่ย
อ๋อเมื่อคืนไม่ได้นอน
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย หลังจากที่ เมื่อวานนี้นอนคนแรก
นอนแรกวันนี้ชดเชยอีก
เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย คบกันเชื่อมันทำก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คน
อันนี้ได้หมูว่ายังไงเนี่ย
เวลาที่รักรักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอ
ได้หมูว่ายังไงเนี่ย
เอ่อหมูครับคือตอนแรก ไปขอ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 หลวงพี่มาเดี๋ยวกะจะไปขอข้าว ขอกับข้าวสำเร็จรูปแต่ หลวงพี่บอกว่าเขาไปหมดแล้วเขาให้เงินมาห้าร้อย
โอ้ยได้เงินมาห้าร้อย
เขาให้เงินห้าร้อยแต่ว่าตอนแรกจะไม่เอาเกรงใจคือแบบกะเอาข้าวนึกว่าแบบเหลืออะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าเขาบอกให้รับเลยเขาบอกเทศไปโดนเทศไปทีนึง
อ๋อโดนเทศ
เขาบอกว่าเออมนุษย์ด้วยกันก็ต้องช่วยกันไม่มีมนุษย์มนุษย์ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเขาว่าอย่างงี้เออเขาบอก แต่เขาบอกว่าอย่าเอาไปกินเหล้านะ
สุดยอดเลย
ประทับใจตรงนี้แหละหัวหินเนี่ย ก็เราเวลาเตรียมตัวกัน ออกจากบ้านครับต้องรีบ ต้องรีบชิงให้ไวที่สุดเลยว่าทำเก้าอี้พังตัวนึงเดี๋ยวจะโดนเช็คบิลแล้ว หมดโต๊ะแล้วแต่มีตังค์
ครับผมก็ตอนนี้เราก็มาถึง สถานีรถไฟฟ้านะครับ แต่แต่ไม่ได้กลับรถไฟฟ้านะครับ กลับรถทัวร์กันเอ้ยไม่ใช่ป่ะ <laughs> กลับรถตู้กัน เอาโอเคครับ เออไม่ไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่นักข่าว เรากำลังถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ครับ ก่อนที่เราจะกลับอย่าเพิ่งนี่แหม แล้ว ตอนนี้กำลังรอรถตู้ประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็เลยถ่ายรูปเล่น เดินเล่นแถวนี้ ก็เราอยากจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่
สนุกมาก
มันโคตรโคตรใครไม่มานี่ถือว่าพลาด
ไปไม่มาเสียชาติเกิดมากเลย
เสีย
เสียชาติเกิด
ขนาดนั้น
ต้องมา
ต้องมา
ใช่พลาดไม่ได้
และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำว่า งานเลี้ยงเนี่ย ย่อมมีวันเลิกลา
ก็สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะฝากว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาใช่ไหมกล่าวไว้โดยเต่าสีดำนวลที่ยืนตากแดดอยู่ข้างตุ่มสีดำเหมือนกันได้กล่าวไว้ ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ